สวัสดีค่ะทุกคน ใครงบน้อยมาทางนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าถูกใจแน่นอนนี้จะเป็นงานหินขัดทั้งใบ
รุ่น
ไซส์เล็กหัวเดียว เตาฟืนมีลิ้นสีเขียวค่ะรุ่นนี้สามารถใช้ได้ทั้งไม้ฟืนและก้อนถ่านค่ะสามารถเติมถ่านเติมฟืนได้โดยที่ไม่ต้องยกหม้อออก
รุ่น ค่ะ และรุ่นนี้สามารถวางหม้อเบอร์เล็กถึงหม้อเบอร์ 45 ได้ค่ะ
ด้านบนผนังก็ยังสามารถวางเครื่องปรุงได้ 10-20 ขวดช่องขาด้านล่างก็ยังสามารถเก็บใส่สิ่งของได้นิดหน่อยครัวมีพื้นที่จำกัดแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะแถมราคาสบายกระเป๋าและรุ่นนี้มีให้เลือก
และ ครัว แถม และ
5 สีค่ะ มีสีแดง เทา เขียว ขาว และดำ
งานแยก2ชิ้นและเคลื่อนย้ายสะดวกมาก
สำหรับใครที่กำลังมองหาเคาน์เตอร์เตาอยู่ แนะนำให้ไปที่ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีค่ะเพราะร้านนี้ยังมีให้เลือกมากกว่า
เพราะ
60 แบบมีทั้งแบบใช้แก๊ส
มี
ใช้ถ่าน ใช้ฟืน และยังมีให้เลือกตั้งแต่ไซส์เล็ก
และ
ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ ไซส์พิเศษค่ะและร้านนี้ยังมีบริการจัดส่งทั่วไทย
และ
ทางขนส่งจะยกวางให้ถึงที่และติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะส่วนสำหรับลูกค้าที่มารับสินค้าหน้าร้านเองร้านของเราก็จะติดตั้งอุปกรณ์ไปให้เรียบร้อย
ส่วน และ
ลูกค้าสามารถไปต่อกระถังแก๊สและใช้งานได้เลยค่ะสินค้าดีและบริการดีมีที่ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีค่ะ
สิน